สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีด้วยนะคะ ช่องนี้เลยนะคะดามาเลิฟจ้า วันนี้นะคะ วันนี้เราไปนั่งรถไฟฟ้ามานะคะ นั่งรถไฟฟ้านั่งรถ บี ที เอส นะนะคะ โดยที่ไม่เสียตังค์เลยสักบาทเดียว ลูกค้าเชื่อไหมว่าทำไมถึงดิฉันไม่เสียตังค์เลย ฉันใช้บัตรคนพิการค่ะ โดยที่ไม่เสียตังค์เลยนะคะ เพราะว่าฉันร่างกายไม่สมบูรณ์ แล้วดิฉันนั่งรถไฟฟ้าไปซื้อ ไปซื้อ ขอโทษค่ะ ไปซื้อเพื่อสิ่งนี้เท่านั้นเลยค่ะ นี่ อยากกิน อยากกินมาก อยากกินมากๆ ราคาไม่แพงนะคะ อันละสิบบาทค่ะ อยากกินมากไปหาซื้อไก่มากเลย แล้วบอกเลยว่าอร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ เพราะว่าไปซื้อไก่คืออย่างน้อยเราทำเองไม่เป็นใช่ป่ะ เราก็ไปซื้อไก่นู่นนั่งรถไฟฟ้าตั้งสามต่อเนี่ย ไม่ใช่ต่อเดียวนะ ไปลงท่าพระต่อจากท่าพระไปที่อื่นต่อ นู่นนู่นนู่นไม่บอกหรอกที่ไหน เดี๋ยวลูกค้าไปซื้อมั่ง ตายไกลจริงนะ จากพระนั่งเกล้านี่ไกลจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าอยากไปกิน